สวัสดีครับ วันนี้ชนกรบ้านน็อคดาวน์จะพามาดูบ้านน็อคดาวน์ เป็นบ้านไม้นะครับ ตอนนี้ บ้านน็อคดาวน์สวยๆครับ ภาพอาจจะไม่ชัดมันอยู่ที่ในร่มครับ นะฮะ ตัวนี้ เราจะทำเป็นไม้ใหม่เลยนะครับ สร้างจากไม้ใหม่ โครงสร้างจากไม้เนื้อแข็งทั้งหลังครับ นะฮะ ตรงหน้าจั่วจะเป็นสามเหลี่ยม slope ลงนะฮะ ครับ นะครับ หลังนี้ขนาด กว้าง2เมตร70ยาว4เมตร50เซนนะครับ ขนาดห้อง อยู่ที่2เมตร70คูณ3เมตรนะครับถือว่ากว้างเลยครับ เดี๋ยวจะให้ดูมุมกว้างๆครับ ภาพไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ หลังคาจะเป็น เมทัลซีทลอนสเปนครับ ตัวนี้ขนาด 3.0 3.3 0.30 ถือว่าขนาด หนา ปานกลางครับ หน้าต่าง จะมี ฝั่งละ2บานนะครับ2ด้าน ฮะ ตัวนี้สวยเลยครับ ตัวนี้หน้าต่างจากมาเป็นไม้สักนะครับไม้สักทอง ฮะเดี๋ยวลองเปิดดูฮะ นะครับแป๊บหนึ่งครับ ตอนนี้ กำลังทำได้ประมาณ 90% แล้ว นะ ภายในนะครับจะติดฝ้าเป็นฝ้าแขวนนะครับ ยังไม่ได้ลงสีพื้นครับ ให้ดูคร่าวๆก่อนครับ ด้านข้างจะมีม้านั่งนะครับ ตัวนี้จะเป็นด้านหน้าของบ้านครับ <laughs> ช่างกำลังติดฝ้าครับ ด้านหน้า ด้านหน้าก็จะติดโคมให้ด้วยเป็นโคมไฟครับตัวนี้สวยงาม <laughs> ช่างใหญ่กำลัง ติดประตูด้านหน้าครับตอนนี้จะเป็นบันไดขึ้น3ขั้น โครงทำจากไม้ใหม่นะครับไม้ใหม่เลื่อยสดๆเลยครับ นะฮะ สวยครับหลังใหญ่มาก ตอนนี้อยู่ได้ครับ อยู่ได้เป็นครอบครัวครับอยู่ได้ 3-4 คนอยู่ได้ครับนะฮะ ภาพอาจจะไม่สว่างเท่าไหร่ ส่วนไม้ฝาจะเป็นเชอร่านะครับตัวนี้จะมีเฉพาะ ไม้ฝาที่เป็นเชอร่าตัวอื่นเป็นไม้หมดโครงไม้หมดเลยครับไม้ใหม่ด้วย ตัวนี้จะอยู่ที่ราคา 100,000 บาทนะครับ ตัวนี้ไม่รวมกับค่าขนส่งค่าขนส่งคิดตามระยะทาง ตัวนี้ทำตามออเดอร์ครับ
กิโลละ2 บาทไก่ กิโลละ5 บาท กิโล
โอเค เดี๋ยวเสร็จ เดี๋ยวจะไลฟ์ให้ดูอีกทีนะครับ ขอบคุณมากครับ